ร่วมงานกับสยามเซ็นเตอร์แล้วก็ทาง Zero Plus ด้วยครับ ก็ เป็น
Toy Zero Plus
Toy Zero Plus ใช่ใช่ครับ ก็ดีใจมากเลยฮะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าน้องแบบเป็นคนที่แบบชอบเล่นตุ๊กตาอยู่แล้วสะสมตุ๊กตาอยู่แล้ว ใช่
ไม่ได้ชอบแค่ตุ๊กตานะครับ
ชอบอะไรอ่ะ
ชอบ art toy
ชอบ art toy ใช่ครับ
ก็จริงๆรู้สึกยินดีทุกครั้งนะครับที่ได้กลับมาที่สยามเซ็นเตอร์เพราะว่า เราร่วมกิจกรรมกับทางสยามเซ็นเตอร์ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีเวนต์สุดท้ายของปีของเก่งน้ำปิงด้วยนะครับ ก็ดีใจมากๆ ขอบคุณที่แบบเอ็นดูกัน แล้วก็ขอขอบคุณทาง Toy Zero Plus ด้วยที่ เอาคอลเลคชันพิเศษแบบ Holiday อย่างนี้นะครับ มาให้พวกเราได้แบบอยู่ใน moment พิเศษแบบนี้ก็ดีใจมากๆ
ครับ
สามารถมาหาซื้อมาเล่นมาถ่ายรูปที่นี่ได้นะครับ ถึงวันที่ 2 กุมภาเลย Toy Zero Plus เขาก็อยู่ยาวๆครับ
ใช่
พูดถึงของแต่ละคนที่ได้มาอันนี้คือเราไปจุ่มมาหรือว่าเราแบบว่าเปิดมาเลย
โอ้ยพี่ๆเขา
อันนี้เหรอฮะ
พี่ๆเขาเตรียมไว้
หรือว่าพี่ๆเขาเตรียมมา
อันนี้พี่
ให้
ให้
เขาดูว่า character น่าจะเหมาะกันนะ
ไหนหยิบมาดูเลย
ไม่พี่ๆเขาทำการบ้านมากเลยนะเขารู้ว่าตัวที่น้ำปิงชอบคือกระต่าย
อ๋อ
รู้ว่าตัวที่พี่เก่งชอบคือเป็ดอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ครับ ใช่
ชื่นชมพี่ๆมากแบบว่า detail อ่ะเพราะว่า
detail มาก
ไม่ใช่ทุกที่ที่จะรู้ว่าแบบ หรือว่าไปตามดูว่าพวกเราชอบตัวไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่นี่เขาก็แบบ หยิบตัวกระต่ายมาให้น้ำปิงเลยแบบว่าเนี่ยน้องน้ำปิงชอบกระต่ายใช่ไหมแบบหยิบมาให้เนี่ยนะ
ครับ
แล้วของพี่เก่งเราเป็นยังไง
น่ารัก
ส่วนเก่งก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเก่งเก่งชอบเป็ดอะไรแบบเนี้ยแต่ ด้วยความที่ตอนนี้พี่เขามีหมีก็เลยแบบเฮ้ยเก่งก็เหมือนหมีเหมือนกันนะ character ก็เลยแบบโอ้ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันก็เลยหยิบมา
ก็สีขาวเหมือนกันซะด้วย
ใช่ใช่ครับ นี่เป็นคู่กันน้องมาคู่กัน ครับหมีกับกระต่ายอยู่ด้วยกันได้ ครับ
คิดว่าคอลเลคชันหน้าจะมีเป็ดขึ้นมา
อ่าก็ไม่แน่
ถ้าทางกับว่า
ก็ฝากไว้นะเพื่อแบบว่าทางดีไซเนอร์ของแต่ละ
Toy Zero Plus
ครับ
ตัวอยากจะแบบมีเป็ดขึ้นมา
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
ทอ Zero Plus X เก่งน้ำปิง
เอ้
นี่
เอางั้นเลยดิ
ย ก็พูดไปนั่น
อ่า ก็อาจเป็นไปได้
เออ
พูดไปนั่น
ครับผม
แล้วมีตัวอื่นที่เราชอบไหมคะ
Easter Bunny ครับ
อ่า
Easter Bunny เนี่ยคือเห็นตั้งนานแล้ว คือพี่แฟนคลับซื้อมาให้พวกเราบ่อย แต่ว่าเพิ่งรู้ว่าเป็นของที่นี่
ครับ
แล้วเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นผู้ create ใดๆ ก็ดีใจครับที่แบบได้ร่วมงานกับทางตุ๊กตาที่เราเห็นมาบ่อยๆครับ
อ่า ครับส่วนเก่งชอบพีพีฮะ พีพีมอนเตอร์รู้สึกว่ามันชอบไดโนเสาร์ ครับผมแล้วน้องแบบมีหัวไดโนเสาร์ด้วยข้างหลัง
ดูมีความแข็งแรงดุดันนะเนอะ
อ่า ใช่ฮะมันเท่ดีครับผม
แต่ตัวข้างในเขาเป็นเด็กนะ เหมือนพี่เก่งเป๊ะ
เอ้ย เฮ้ยพี่โตแล้วนะ
ข้างในอาจจะเป็นเด็กมากแล้วแบบใส่แบบว่าตัวชุดเป็นดูดุเลย
หลอกว่าเป็นหลอกว่าบอกว่าน่ากลัวเหรอ
หล่อว่าน่ากลัวหรอว่าแข้งขรึมหรอว่าเก๊กหล่อ
พี่โตแล้วจริงๆข้างในแบบพี่ขรึมมาก
ไม่เขามาจะชมว่าจริงๆเราคุณเป็นคนน่ารักหรือเปล่า
ผมเป็นคนเท่เป็นคนขรึม ครับผม
ก็ขึมอยู
เอ่อ
เป็นบางวันเป็นอะไรเป็นบาง moment บางมุมครับ
อ่ะงั้นฝากหน่อยสำหรับแฟนๆที่หาของขวัญสำหรับปีใหม่วันนี้ให้มาแบบว่าช้อปปิ้งหรือหาน้องอาร์ตทอยเป็นของขวัญได้
ได้เลยฮะก็ นี่เลยครับของขวัญปีใหม่บอกเลยว่า Toy Zero Plus มีให้เลือกหลากหลายคอลเลคชันมากนะครับแล้วก็ปีหน้าเขาจะมีคอลเลคชันใหม่มาด้วยนะครับส่วนใครที่ต้องการที่จะซื้อปีนี้บอกเลยว่าตัว บันนี่น่ารักมากซื้อไปฝาก หลานไปฝากน้องๆไปฝากครอบครัวได้เลยนะครับผมใช่ฮะ
ใช่ครับแล้วก็อยากฝากทุกคนว่าสามารถมาที่สยามเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็มาเดินเล่นได้เขาจะมี pop-up ข้างล่างแล้วก็มีโซนถ่ายรูปใดๆนะครับก็อยากให้ทุกคนได้แวะเวียนมาเนาะเพราะว่าเขาจัดบูธจัดอะไรน่ารักมากเลยอะเราก็อยากมาเดินช้อปปิ้งก็
ครับ
ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องนะครับมาเดินซื้อของได้ปีใหม่ก็จริงๆ art toy เป็นอะไรที่น่ารักเนาะแบบว่า
ใช่น่ารักมาก
คนให้ก็รู้สึกดีคนได้รับก็ลุ้นไปด้วยว่าจะได้ตัวไหนอะไรเงี้ยครับก็ฝากว่าเป็นไอเดียก็มาช้อปปิ้งที่ Toy Zero Plus ได้ครับ ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะ
โอเคเป็นไงบ้าง6 คิวผ่านไปแล้วของเขมจิราต้องรอด
ครับ6 คิวผ่านไปแล้วผมก็เหมือนเดิมฮะ ผมเข้า2 ซีน
เพราะว่ามันยังอยู่ในเมืองหรือเปล่าเลยยังอยู่ในช่วงความสบาย
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่น้องอ่ะหนักน้องแบบ ตีสองตีสามทุกวันอ่ะ3 คิวใช่ต้องให้เขาเล่าเป็นไงบ้าง
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
คือตั้งแต่ น้ำปิงเกิดมาเนี่ย ปิงว่าการถ่ายทำเขมจิราต้องรอดเนี่ย6 คิวที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงานถ่ายทำที่ หนักที่สุดในชีวิตน้ำปิงละ
ร้องไห้เยอะหรือเปล่า
คือ ร้องไห้เยอะ ซีนที่ต้องเข้าค่อนข้างเยอะซีนที่ต้องเข้าค่อนข้างดราม่าค่อนข้างท้าทายอารมณ์แล้วก็บวกกับเรื่องเทคนิคการถ่ายทำบวกกับเรื่องของความละเอียดในการทำที่เราซีนหนึ่ง เราทำละเอียดเลยอะเก็บคัดเยอะแล้วก็แบบ ทำไว้หลายมุมรวมถึงบางอันมันต้องใช้เทคนิคในการถ่ายอะไรด้วยเงี้ย
ครับ
ก็เลยแบบ อันนี้มันคือแบบที่สุดในชีวิตฉันแล้วสำหรับปีนี้เนี่ย ไอคิวสุดท้ายที่คิวที่6ใช่ไหมครับเพราะว่ามัน3คิวติดใช่ไหมแล้วเราแบบ เริ่มเช้าเลิกดึกเริ่มเช้าเลิกดึกอย่างเงี้ยติดกันนะแล้วเราแบบ คิดในใจว่าเฮ้ยเราผ่านมาได้6คิวเนี้ยมันคือ เราเก่งขึ้นพอสมควรเลยอะเราแบบ
เก่งน้ำปิง
เราเก่งนะปิงขึ้นพอสมควรเลยอะ แล้วเราไม่อยากคิดว่าถ้ามันจบทุกคิวที่เราต้องถ่ายทำเราจะเก่งน้ำปิงไปแค่ไหน
อ่า
เออ
แล้วเราก็หวังใจว่าเราจะเก่งน้ำปิงขึ้นเรื่อย
แต่นี่มันแค่แบบ ช่วงแรก
ๆแค่ช่วงแรกแต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ตัวเขมจิรา
หนักสุด
หนักสุด คือในใจคิดอยู่ว่า ถ้าฉันไม่เขมจิรานี่ฉันจะรอดไหมเนี่ย แต่คือก็อย่างที่บอกว่ากำลังใจก็ดีครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เห็นเขามาทำมีไก่ฉีกมาทำอะไรไลฟ์สดครัวต้องลงต้องรอด
กำลังใจทุกคิว เออ เออ เอองั้นเดี๋ยวขอนับกัน1 ใน 6ให้คิวไหนยากสุด
คิวห้า คิวห้ายากสุดเพราะว่าเป็นน้ำปิงถ่ายคนเดียว แล้วไปต่างจังหวัดด้วย แล้ว เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นซีนมันเป็นช่วงเปิดซีรีส์อะครับมันเป็นซีนเปิดซีรีส์ที่เราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันแบบ มันดึงคนอะเอาง่ายๆว่าจริงๆมันก็สำคัญทุกซีนแหละแต่ว่าไอ้ช่วงซีนเปิดมันมี detail ที่เขาอะวางไว้ค่อนข้างชัด ภูมิกับเห็นภาพชัดมากแล้วก็มีความต้องการของเขาเราเองก็มีความต้องการของเราที่จะแสดงออกให้มันแบบ ได้ดีที่สุดอะอันไหนถ้าไม่ได้เราเอาใหม่ไม่ได้เราเอาใหม่จนมันแบบได้ cut ที่มันแบบ ที่เรารู้สึกว่าเราจะกล้าเปิดให้คนดูในโรงใน EP แรกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันแบบ ยากมาก แต่จนไม่มีเวลาไปซื้อของให้ตัวเองเลยอะ
เออ
ไม่มีเวลาไปซื้อของให้เขาด้วยเนี่ย
แต่มีคนซื้อให้หรือเปล่า ยังไงคะพี่เอก
ครับผม ใช่ ครับผม
เออเพราะว่าแบบทำงานหนักก็มีคนทำข้าวอาหารให้ทานเป็นไงมีไก่ฉีกมันได้ไหมคะ
เพราะหมี่ไก่ฉีกก็ทานได้ไหมครับ
ทานได้ครับทานได้เลย
มีใครต้องไปพบหมอไหม
ทานได้เห็นไหมเขาบอกแล้วอะไรนะ
ไม่มีไม่มีฮะไม่มี
มีใครต้องไปพบหมอไหม
ไม่มี พี่เติ้ลกับเฟิร์สก็บอกอร่อยทุกคนก็บอกอร่อยหมด
เพราะค่อนข้างเป็นหมี่อาทิที่ clean ครับเพราะว่า
Clean no fat no sugar
ไม่มี sugar ไม่มีผงชูอะไรเลยคือแบบว่าเป็น
ครับผม
ใครเป็นสายคีโตอะไรเงี้ยน่าจะ
เขา
อ่
ชอบ
ใส่ใจไง
า
ใส่ใจมากเลยครับปกติเราก็กินผงนัวกินโซเดียมฉ่ำแต่ว่าวันนี้เขาก็เป็นห่วงเราแล้วก็ได้กินแบบจืดๆนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจครับเพราะว่าเขาพูดอะไรไว้เขาทำหมดเลย
ใส่ใจ ครับ
สมการรอคอยอะ
ครับ
สมการรอคอยจริงๆเขาเลิกตั้งแต่ประมาณบ่ายสามแล้ว แต่เขาไม่กลับเขาก็ไปหาซื้ออะไรมาทำในกองอยู่จนค่ำจนมืดเนาะ
แล้วก็ไลฟ์ให้แฟนๆได้ชมด้วย
ครับ
ทำถึงมาก
แฟนๆก็คือลุ้นตลอดกัน
กลัวทุกคนบอกทำไม่จริงไงครับก็เลยไลฟ์เลย
อ๋อ เออแล้วมันเป็นยังไง
ได้ ครับ ก็ไม่เหมือนที่คิดเลย
แล้วมันเป็นยังไงคอมเมนต์กำลังใจจากแฟน
ไม่เหมือนที่คิดคือผมนั่งไถทีทีใช่ไหมฮะคือไปหาสูตรเขาก็บีอกว่า
ทีท ว่ะ
แบบสูตรเด็กหออะไรแบบเนี้ย
ๆอืม
ก็เห็นเขาทำง่ายมากคือแบบต้มน้ำแล้วก็ลวกน้ำร้อนแล้วก็เทใส่จานแล้วกินได้เลยแต่พอผมไปทำเส้นมันติดกันมากเลย เออผมไม่รู้จะแก้ไขยังไง
เออ
ก็เลยมีพี่นางมาช่วยครับ
แล้วคิดว่าอะไรคือยากที่สุดลวกเส้นฉีกไก่
ลวกเส้นนี่แหละฮะมันติดกันแบบโอ้โห ผมนึกว่าหนังกระติกอ่ะ
เราลวกนานเกินไปหรือว่าเราใส่เยอะเกินไป
ผมว่าน่าจะนานเกินไปฮะ
อ๋อ
ไม่ได้ไปแช่น้ำเย็นด้วยครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ก็อร่อยอยู่เนาะทานได
น่าอร่อยอยู่
้
อร่อยน้ำมันฉ่ำ
ครับผม
แล้วมัน
เพราะว่าต้อง
เอาไหนบอกคลีนไง
มันกินด้วยรสชาติไงอ๋ออ๋อบอกอย่าไปบอกเขาเหรอไม่ไม่น้ำมันนิดนึงเพื่อให้มันไม่ติดกันไงครับ
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่เก่งสกินเลยนะ
ไม่ติดกัน
ครับ
เออแต่ก็ดูจากทรงแล้วมันก็ดูเคลือบทุกเส้นอยู่นะ
เพื่อให้มันไม่ติดกัน ดูเคลือบ al dente แต่ว่าติด
เออ
ครับ
ฉ่ำเลย ก็จะได้มีพัฒนาการเนี่ยครับถ้ามันทำแบบอร่อยเลิศในครั้งแรกอร่อยเลิศกับคุณหลีดในครั้งแรกเลยมันจะไม่ได้ไงมันก็ต้องแบบค่อยๆมี
ครับ
ยังหวังในครั้งต่อไปอีก
หวังอยู่ถ้าแม่หวังเราก็หวัง
ครับ
ครั้งต่อไปยังมีอีกไหมคะ
มีเอ๊ะ รอติดตามครับรอติดตามรอติดตาม
เออ
โอ้ยแต่ว่า อยากจะบอกเลยว่าอีกวันหนึ่งเนี่ย
ปวดท้องเหรอคะ
ที่ เราก็ค่อนข้างกังวลว่าเอ๊ะอีกวันหนึ่งเพราะเราต้องมีถ่ายต่อไงครับแล้วไปต่างจังหวัดด้วยอะไรด้วย
อ่า ครับ
เออ
แต่ก็รอดแฮะ ไม่รู้ว่าห้อยพระดีหรืออะไรกินหมี่ไก่ฉีก
รอดรอด
เพราะว่าเราเป็นเข็มจีราไงเราต้องรอด
ก็ไม่เป็นไรเลย
ใช
ใช่ไหมล่ะพ่อ่ครูเขาไม่แกล้งเราหรอก
แล้วพ่อครูได้ชิมหรือเปล่า
ชิมชิมครับ ตอนที่แบบเขานั่งนั่งชิมกันอ่ะน่ะที่เก่งให้ชิมอ่ะเก่งก็ชิมด้วยเลย
ชิมแบบไหนชิม อ๋อ
แต่ตอนทำไม่ได้ชิมอ่ะเพราะเก่งรู้ว่ามันออกมาอร่อยอยู่แล้ว
เออมั่นใจเราคิดเราจะมีเมนูต่อไปไหมคะ
ครับ รอติดตามดีกว่าไม่กล้ารับปาก ครับผมอาจจะเป็นเขามาทำให้ผมก็ได้นะ
หรอ
อยากกินอะไรอะครับ
ครับ โอ้ยได้หมดเลย น้องทำให้
แล้วเอาอย่างนี้พี่เก่งอยากชิมเมนูอะไรถ้าให้น้องทำให้
ถ้าให้ทำให้ก็อาจจะเป็น ข้าวผัดรถไฟ
คืออะไรอะครับ
ไปเปิดดู
ไปเปิดดูข้าวผัดรถไฟ
ผมไม่รู้จักข้าวผัดรถไฟเลยอะครับ
ง่ายๆง่ายๆอ๋อเพราะ
จริงๆรู้จักแต่
คือต้องผัดเอาข้าวผัดไปผัดบนรถไฟอ่ะ
อ๋อ ขอโทษแทนด้วยนะครับคือเติบโตมาด้วยแบบว่าสปาเกตตี้อะครับ แล้วก็แบบ
อ๋อ
Daniel Wellington อะไรเงี้ย
อ๋อ
คือจะให้ทำข้าวผัดรถไฟเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ยากมากเลยอะครับ
อ๋อ แต่เราสามารถเปิดหาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ
เปิดหาได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องทำการบ้านหนักหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยถนัดอาหารไทยเท่าไหร่
เออ อ่ะล่าสุดก็แบบว่ามีแบบเลี้ยงภายใน
ครับ
ดูมันดีนะคะ
ครับผม
ก็ได้ข่าวว่าแบบว่าสุดเบี่ยงมากแต่ละคนเป็นอะไรบ้างคุณเป็นอะไร
พูดความจริงไปเลยป่ะพี่เก่งป่ะ
จริงๆผมอยากจะแก้ข่าวทุกคนนะคือ จริงๆวันนั้นผมแต่งเป็นคือผมอยากเป็น น้องๆ T-Pop ไง
และสิ่งที่เราได้คือ
ก็เลยแต่งเป็นน้องไทยชยานนท์
อ๋อน้องไทยยังวงบาส
ครับใช่เสื้อลายสก๊อตอะไรแบบเนี้ยรองเท้าแตะ
แล้วที่ได้เป็นอะไรคะ
แต่สิ่งที่ได้พี่ๆบอกว่าเป็นพี่อะไรนะพี่ไผ่พงศธร ครับผม
คือจากลุกมาคือไผ่พี่ไผ่พงศธรเลยอะครับ
ครับ
อ่า
เราก็เลยไม่รู้จะแก้ข่าวยังไงเพราะว่าเสื้อลายสก๊อตมันใช่
ใช่ก็เลย
แล้วพอยืนข้างๆเราปุ๊บมันคือถูกต้องมันคือคู่ฮิตคู่ร้องอัลบั้มนั้น
คือพี่ๆ
อ๋อ
แล้วแบบ
บอกว่าไงเราก็ว่างั้นก็เป็นพี่ไผ่ก็ได้
อ๋อ
ก็เป็นพี่ไผ่ก็ได้ก็
แต่จริงๆ fun fact คือเป็นน้องไทยชยานนท์
อ๋อ
ครับผม
ขอโทษแทนพี่เก่งด้วยนะครับน้องไทย
คุณอยากเป็นแบบว่า T-pop idol เหรอคะ
อะไรนะฮะ
อยากเป็นแบบ T-pop idol อะไร
แล้วผมก็เมนเต้นเหมือนกันอ่ะ
อ๋อจะรอดูนะคะ
เอา ก็เมนเต้นอยู่
12เนี่ยจะรอดูเมนเต้นเลยนะคะ
ครับผม
น้องปิงล่ะคะเป็นอะไรคุณจะไป
นิมิงเป็นคือตีมมันคืออาชีพในฝันใช่ไหมครับแล้วที่ผ่านมาเราก็ เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันเลยว่าเราจะอยากร้องเพลงที่มันแกรมๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ พี่ตั๊กแตนก็เป็นหนึ่งในตำนานนะครับของลูกทุ่งที่น้ำปิงพอจะได้ฟังมาบ้างนะครับในวัยเด็ก เพราะว่าเราฟังเพลงสากลเยอะ
ตอนที่เราทานสปาเกตตี้ไปด้วยเออ
ใช่ใช่เราก็มีฟังเพลงพี่ตั๊กแตนไปบ้างอะไรเงี้ยครับระหว่างที่เราแบบลวกเส้น แต่ก็ปกติฟังเป็นสากลแต่ว่าเป็นสากลนครซะเยอะ ก็เลยเป็น feel แบบฟังแบบว่าโดยเฉพาะอัลบั้มถนนค้นฝันนะฮะก็เป็นอัลบั้มโปรด
โอ้โห แฟนพันธุ์แท้
ใช่ก็เลยแบบหยิบมาเลยว่าแบบเฮ้ย มันคือ fulfill ในหัวใจว่าเฮ้ยเราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันเป็นพี่ตั๊กแตนอะไรเงี้ยครับ
แล้วทุกคนทักว่าเป็น
ครับ
ทุกคนแรกทุกคนงงครับแต่ว่าพอเห็นรูปที่เรามาทำ artwork ที่เราตั้งใจทุ่มเทแล้วเนี่ย ทุกคนก็เห็นตรงเห็นดีเห็นงามกันว่าเหมือนมากเพราะว่าเราสั่งทำ
ครับ
เพราะว่าเราทำมีปอยข้างด้วย
ปอย ผม คือเราสั่งปอยผมที่แบบ เราวัดขนาดเลยว่าในอัลบั้มเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นปอยที่แบบแหลมๆ
อยู่แค่ไหน
อยู่แค่ไหนแล้วตรงนี้จะเป็นปอยหนานิดนึงแล้วองศาในการยืน
ครับ
ยังไงยังไงมันยืนยังไง
ในการ โอ
โอ้ยโอ้ย
้ เอางี้ว่าองศาในการยืนเขาจะยืนแบบเป็น feel นี้ นี่ แล้วก็แบบ
แต่ปกอัลบั้มปกอัลบั้มเป็นยังไง
ปกอัลบั้มแล้วเป็น feel ถือดอกถืออะไรแต่เราไม่มีดอกเนี่ยจะเป็น
อ่า มือต้องคว่ำลงด้วยมือต้อง
เอาเราถือ
มือ
ลอง
คว่ำ
ข้าง
รูปไป
แบบใช่
หน้าต้อง
ก่อน
ใช่ใช่มือต้องแบบนี้
คว่ำคว่ำแล้วเป็นแบบนี้
ใช
เขาอาจจะถือดอกหญ้าในป่าปูนอะไรว่าไปแต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยไปหักกิ่ง
่
เราเป็นดอกทิวลิปหรืออะไรคะ
ไม้บ้านพี่ออปชั่น ดอกทิวลิปเราไปหยิบมาจากบ้านพี่ออฟพี่ออฟยังไม่รู้เลย
คือวันนั้นผมเป็น choreograph ไงวันนั้นผม
อ๋อ
ดูเรื่องแบบ position
เอาง่ายๆว่าไม่มีใครห้ามใครอะครับ คือเป็นกันไปเรื่อยๆให้เป็นพี่ไผ่เป็นจะให้เป็นน้องตั๊กเป็นอะไรไปหมด
ครับ
แต่งงว่าน้ำปิงอุตส่าห์บีบเขาประมาณ3 รอบว่าพี่เก่งน้ำปิงเป็นตั๊กแตนน้ำปิงเป็นตั๊กแตน เอาไปลงบ้านดำเลยว่าวันนี้พี่ไผ่มากับน้องต่าย คือเรารู้ว่า
มันอาจจะแบบ ใกล้ๆกัน
สับสนไงครับคือ
ตอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เราพยายามบอกเลยว่าเมนเราคือตกตตกต แต่คุณตอรทเนี่ยคือก็เป็นหนึ่งในสมาชิกช่วงนั้นที่โด่งดังเหมือนกันมันอาจจะเกิดความสับสนได้
ครับผม
ก็เกิดจริงๆก็เลยบอกเขาว่าไม่ต้องแก้ข่าวอะไรหรอกก็ปล่อยไปตามนั้นเลยอะไรเงี้ยครับ
แล้วของขวัญที่ได้นี่สมกับการ รอคอยคะ
อุ้ย
ของขวัญที่ได้จากพี่ออฟปะคะ
ผมไม่ได้อะไรเลยวันนั้นน่ะ
แต่ก็มีการแบ่งให้มีคนสงสารแบ่ง
ไม่มีไม่มีใครแบ่ง
ไม่มีใครแบ่งพี่เก่งเลยเหรอคะ
ไม่มีใครแบ่งผมเลยคือผมว่าผมเฮสุดในร้านอ่ะผมเฮดังสุด
แต่
แต่ไม่ได้เลยเลยผมเชียร์ทุกคน ผมไม่ได้เลยเลย
เขามีแบบไอโฟนอะไร
โอ้โห
ช่ำอะ
เยอะเยอะมาก
มีช่ำอะ